อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
ดอกตุมๆท่านผู้ชม กำลังแกงเลยนะครับ แบบนี้แหละครับ อันนี้ผมทำไว้หกปีแล้วนะครับ ปีนี้เป็นปีที่หกที่ออกเยอะนี่ปีที่ห้ากับปีที่หกนะครับ ที่ออกเยอะแบบนี้ ฝนตกนะครับ ท่านผู้ชมต้องกางร่มต้องไปล้างอีกนะครับ ท่านผู้ชม ทราย ฝนตกอย่างเงี้ยครับ ขาวโพลนเลยครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อพงพอเพียงนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ท่านผู้ชม ฝนยังตกไม่หยุดเลยนะครับ แต่ว่าเรามีภารกิจจะไปเก็บเห็ดปวกนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้ กินเห็ดปวกเลยนะครับ ปีนี้เพราะว่าหอยทากจะกินก่อนครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดปวกกันนะครับ ที่หลังบ้านนะครับ นี่นะครับที่ หลังบ้านของพ่อพงพอเพียงนะครับ นี่ท่านผู้ชม นี่ของแท้ต้องมีบอนสีนะครับฮกหลง ไปครับ เราจะไปเก็บเห็ดปวกกัน ฝนตก ทั้งคืนเลยนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ตกต่อเนื่องกันมาเป็นเวลา สามสี่ วันแล้วครับท่านผู้ชม กลางวันก็จะอยู่แบบนี้แหละ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ นี่เข้ามาหลังบ้าน นี่ เราจะไปเก็บเห็ด ตอนนี้ คุณนายนำหน้าไปแล้ว <laughs> เราไป โอ้กางร่มมาด้วยนะครับ ท่านผู้ชม กางร่มมาด้วย นี่ มาหลัง โอ้ ลื่นท่านผู้ชม โอ้ นี่ ดูนะ เก็บเห็ดปวกกัน นู่น ดูนะครับ เห็ดปวก นี่ นี่เกิดแล้วนะครับ นี่ดอกใหญ่ๆตุมๆกำลังแกง นู่น เจ้าของที่มาแล้ว เจ้าของที่มา เก็บก่อนแล้วนะครับ ดู ดูดอกตูมๆกำลังแกงเลยท่านผู้ชม นี่ เราจะมาเก็บเห็ดปวกกันเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็มี นี่ครับดู เห็ดปวก ดอกตูมๆท่านผู้ชม กำลังแกงเลยนะครับ เราจะได้กินหนึ่งปี มีครั้งหนึ่งนะครับเห็ดปวก เป็นเงาเป็นเงาเลยท่านผู้ชม บริเวณนี้ พ่อพงก็ได้ราดน้ำหมักเจ้าปวกไว้นะครับท่านผู้ชม ก่อนที่จะราดน้ำหมักเจ้าปวกเนี่ย พ่อพงก็ ตัดลำไผ่ครับมาขุดเป็นร่องแล้วก็วางยาวเลยนะครับ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนท่อนละสองเมตรครึ่ง ครับ ก็มาขุดดินเป็นเหมือนร่องน้ำอะครับ ขุดดินแล้วก็เอาไม้ไผ่วางแล้วก็เอาน้ำหมักเจ้าปวกมาราดครับ นี่นะ ผลที่ได้ก็แบบนี้แหละครับ อันนี้ผมทำไว้หกปีแล้วนะครับปีนี้เป็นปีที่หกที่ออกเยอะนี่ปีที่ห้ากับปีที่หกนะครับที่ออกเยอะแบบนี้ ปีแรกๆนี่จะออกเห็ด เยื่อไผ่ มันกำลังจะแทงขึ้นมาอีกนะครับเล็กๆก็มีนะครับกำลังจะแทงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม นะฮะ มันกำลังจะแทงออกมาเรื่อยๆ ดู อันนี้กำลังงามเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยนี่ครับ กำลังงามเลยนะครับ หอยทากหอยทากกินนะครับท่านผู้ชม หอยทากตัวเล็กๆอะครับนี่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 ตัวแบบนี้เนี่ย ครับนี่ มันจะมากินเห็ด อันแบบนี้บ่ต้องเก็บมันเห็ดหรอกนี่นี่สิ เอาไว้ตอนแรกเก็บ ที่ปุปุขึ้นมาจังสิ เอาแต่ดอกอย่างนี้นี่นี่อย่างนี้นะ นี่กำลังแทงนี่ โอ้หอยทาก เตรียมเล็งเลยนะหอยทากเนี่ยเนี่ยดู นี่ ฝนตกนะครับท่านผู้ชมต้องกางร่ม ผมเองก็ต้องกางร่มนะครับ ตอนนี้เก็บกลางสายฝนเลย เราเก็บตอนเช้าแบบนี้นู่นแหละครับตอนเย็นนู่นแหละถึงจะได้กินครับนี่ ต้องไปล้างอีกนะครับท่านผู้ชม ทราย ฝนตกอย่างเงี้ยครับ ดอกกำลังงามพอดีว่าเมื่อเย็นวานนี้ผมมาเห็นพอดีครับมันกำลัง แทงขึ้นมาแบบนี้ครับเมื่อวานเนี่ยนะครับเป็นดอก กำลังดัน หญ้าใบไผ่พวกนี้ออกมา ครับ ดันใบไม้ออกมา พอเช้ามาก็เป็นแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมนี่ เช้ามาก็เป็นแบบนี้เลย อยู่ทางนู้นก็มีนะครับท่านผู้ชมนู้นบาน ท่านดูงามมาก ดอกครับ ด้านหลังนี่ก็มีนะครับท่านผู้ชมดูเดี๋ยวกลัวมันเหยียบ มาดู นี่ครับ ดินมันจะ เป็นโคลน เหยียบข้างหลังที่หันคุณนายเบิ่งแน่หัน ข้างนี่นี่เห็นบ่นี่ เห็ดทางนั้นเด้นี่
อืม
ทางปุ่นก็มีเด้น่ะนั่น
ดอกน้อยๆก็จะ
อันน้อยๆจะเฝ้าเอาอยู่ ดู เห็นไหมเยอะมากเลยท่านผู้ชม นี่ ผมต้องช่วยเก็บแล้วเนี่ยไม่งั้น ไม่ทัน เวลาไปทำงานครับ <laughs> เดี๋ยวไปทำงานไม่ทัน ดู ขาวโพลนเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ต้องข้าม เวลาเราเหยียบไปเนี่ยกลัวเหยียบดอกเห็ด นี่ครับนี่อันนี้บานเยอะอู้นู่นหมดแล้ว หอยทากกิน นี่ ตัวกินอ่ะ โอ้ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับ